สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับที่ใช้เป็นสถานที่แข่งขันฟุตซอล JPS Junior 2012 ครับรอบคัดเลือกโซนภาคใต้ครับเช่นเคยครับวันนี้ผมก็มีข่าวสารของฟุตบอล AIS League Division 2 โซนภาคใต้มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยเดี๋ยวเราไปติดตามครับว่าวันนี้มีข่าวสารของทีมใดกันบ้างครับ เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับเป็นความเคลื่อนไหวของปืนใหญ่ลังกาสุกาปัตตานี FC ทีมรองจ่าฝูงของศึก AIS League Division 2 โซนภาคใต้ที่ในเกมล่าสุดเปิดบ้านพ่ายให้กับวัวชนยูไนเต็ดไป0-1 ในฟุตบอลรายการโตโยต้าลีกคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายและตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้จะเหลือโปรแกรมในลีกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นและในสัปดาห์นี้จะกลับมาลงสนามเป็นเกมแรกหลังจากหยุดพักไปในช่วงของเดือนรอมฎอนด้วยการบุกไปเยือนหาดใหญ่ FC และจากการเปิดเผยของบูคลีดือเละกุนซือปัตตานี FC กับผู้สื่อข่าวว่าการผ่านเข้ามาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายของรายการโตโยต้าลีกคัพได้นั้นถือว่าลูกทีมทุกคนทำได้อย่างเต็มที่แล้วและเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของสโมสรที่ต้องจดจำกันไปอีกนานส่วนการตกรอบในบอลถ้วยนี้น่าจะเป็นผลดีกับทีมเพราะจะทำให้ทีมมีสมาธิกับอีก 5 เกมที่เหลือที่จะแย่งชิงพื้นที่สุดท้ายเพื่อไปเล่นเพย์ออฟในฤดูกาลนี้นอกจากนั้นเฮดโค้ชปัตตานี FC ยังกล่าวต่ออีกว่าสำหรับโปรแกรมที่เหลืออีก 5 เกมทีมขอเพียงแค่ 7 แต้มเท่านั้นก็น่าจะการันตีการผ่านเข้าไปเล่นในรอบเพย์ออฟแม้ว่าใน 5 เกมต้องพบกับนารายยูไนเต็ดและพังงา FC ทีมที่มีลุ้นแย่งชิงอันดับที่ 2 ทำให้ใน 3 เกมที่จะพบกับหาดใหญ่ FC สุราษฎร์ธานี FC นครศรีธรรมราช FC ต้องเน้นลูกทีมมากเป็นพิเศษเพื่อจะไม่ต้องมาเสียใจในภายหลังกับการแข่งขันในฤดูกาลนี้ไปต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับเป็นความเคลื่อนไหวของหมอผีสตูลยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 7 ในศึก AIS League Division 2 โซนภาคใต้ที่ยังมีความหวังลึกๆที่จะเบียดแย่งอันดับที่ 2 เพื่อไปเล่นเพย์ออฟและเป็น1ใน 12 ทีมของการแข่งขันในรอบแชมเปี้ยนลีก